Post Trauma เป็นเกมแนว Survival Horror ที่น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากเกมอย่าง Silent Hill แล้วก็ Resident Evil ในภาคแรกๆครับ ทั้งนี้ตัวเกมมีประเด็นอะไรน่ารู้บ้างสำหรับ episode นี้ผมมาสรุปให้เป็นข้อๆดังนี้ครับ Post Trauma เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรมัน ชายวัย ห้าสิบเจ็ด ปีที่รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนั้นติดอยู่ในรถไฟใต้ดินแห่งหนึ่ง เขาไม่คุ้นเคยกับที่นี่เลยครับ แต่ว่าเมื่อออกเดินทางพยายามหาทางไปต่อให้ได้ เขาก็เริ่มตั้งข้อสันนิษฐานว่าตนเองนั้นอยู่ในโลกแห่งความฝันหรือเปล่า เพราะสิ่งที่เขาต้องเจอนั้นช่างแตกต่างจากโลกที่เขาอยู่ครับ มันมีป้ายเส้นทางรถไฟที่เขาไม่รู้จัก ป้ายโฆษณาแปลกๆ มอนสเตอร์รูปร่างประหลาดที่พยายามเข้าใกล้และก็จับตัวเขา นอกจากนั้นมันยังมีหนังสือพิมพ์เมื่อ สิบสาม ปีก่อนถูกทิ้งวางในรถไฟอีกด้วย เขาได้หาทางออกจากรถไฟจนได้นะครับ แต่ก็ต้องพบว่าพื้นที่ภายในตัวสถานีก็เป็นดินแดนรกร้าง มีแต่ซากสิ่งของเกลื่อนกลาดรวมทั้งศพมนุษย์กับรอยเลือดที่หลงเหลือไว้เป็นเบาะแสว่ามันคงเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นในละแวกนี้อย่างแน่นอน เอาล่ะประเด็นที่สองก็คือ Post Trauma นั้นเป็นโปรเจกต์ Solo Develop หรือว่ามีผู้พัฒนาเกมแค่คนเดียวที่สร้างเกมนี้ขึ้นมา ทั้งนี้ตัวเกมยังไม่ได้วางจำหน่ายนะครับ เนื่องจากยังอยู่ในช่วงพัฒนา แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยากทดลองเล่นก็สามารถเข้าไปโหลดตัว demo จากระบบ Steam มาทดลองได้นะ ประเด็นที่สาม วิธีการเล่าเรื่อง ผู้พัฒนาได้ใช้ภาพ cutscene สั้นๆสำหรับเล่าเหตุการณ์ในตอนต้น จากนั้นข้อมูลโดยรอบก็จะใช้การขึ้นข้อความให้เราอ่านครับ ซึ่งผู้เล่นจะต้องกด interact กับ object นั้นๆก่อน ความเจ๋งก็คือตัวละครจะหันหน้าไปมองในจุดที่เราสามารถ interact ได้ เราจึงอาศัยการสังเกตจากตัวละครตัวนี้เป็นตัวช่วยนะครับ จะได้รู้ว่าตรงไหนเข้าไปกดอ่าน หรือว่ากด action กับพื้นที่ตรงนั้นได้นั่นเอง เรายังไม่ได้ยินเสียงพูดของโรมันนะครับ แต่ว่าเสียงบรรยากาศโดยรอบ เสียงเพลงประกอบและเอฟเฟกต์ต่างๆ ก็ถือว่าทำออกมาได้น่าตื่นเต้นได้ดีเลยทีเดียว จุดที่สาม Puzzle จุดเด่นของเกม Survival Horror ก็คือการไขปริศนาหาทางไปจากพื้นที่ตรงนี้ให้ได้ ซึ่ง Post Trauma ก็ทำให้ผมหวนคิดถึงสมัยที่เคยเล่น Silent Hill ได้ระดับหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าตัวเกมต้องอาศัยการสังเกต การอ่านคำใบ้ และก็รูปแบบการเล่นที่จะต้องเดินกลับไปกลับมา ยกตัวอย่างเช่นประตูที่ล็อกในตอนแรกนะครับ เมื่อเราผ่านไปอีกโซน เราอาจจะได้เจอกุญแจ ซึ่งก็จะทำให้ผู้เล่นต้องย้อนกลับไปเปิดประตูที่ผ่านมา เพื่อเอาของที่อยู่ในนั้นกลับไปดำเนินเนื้อเรื่อง แล้วก็เปิดเส้นทางต่อไปให้ได้นั่นเองครับ ฉะนั้นโดยรวมแล้วเกี่ยวกับระบบ Puzzle สำหรับตัว demo ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็ชวนให้ผู้เล่นนั้นได้ขบคิด ได้ลับสมองกันพอสมควรเลยเลยครับ ข้อมูลที่สี่ มุมกล้องและกราฟิก อย่างที่เห็นมาตั้งแต่ต้นวิดีโอเลยครับ ตัวเกมเลือกใช้ระบบ Fixed Camera หรือว่ามุมกล้องแบบล็อก มุมกล้องแบบ ซี ซี ที วี นั่นทำให้แฟนเกมสยองขวัญในยุคเก่าๆได้หายคิดถึงกันไม่น้อยเลย ในขณะเดียวกันแม้จะใช้มุมกล้องแบบคลาสสิก แต่ว่ากราฟิกก็ยังร่วมสมัย แม้จะไม่ได้สวยเวอร์เหมือนเกม Triple A แต่ว่ารายละเอียดของฉาก พื้นผิว แสงและเงา พอรู้ว่าผู้พัฒนาเขาทำทุกอย่างคนเดียวก็ต้องยกคะแนนในส่วนนี้ให้ครับ ข้อที่ ห้า ระบบจัดการทรัพยากร เราอาจจะยังไม่เห็นจุดนี้มากนักนะครับ เนื่องจากอาวุธที่มีก็คือขวาน พวกไอเทมเติมเลือด ปืนกระสุน หรือว่าระบบ craft ก็ยังไม่มีปรากฏในตัว demo ฉะนั้นถ้าจะพูดว่าตัวเกมเป็นแนว horror แบบ pure ๆก็ยังได้อยู่นะ ยังไงก็ตามเมื่อตัวเกมถูกปล่อยออกมาในอนาคต มันอาจจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรหรือเปล่า คงต้องรอดูกันอีกทีครับ นอกจากนั้นเกมยังใส่ระบบ stamina มาด้วยนะครับ ส่งผลทำให้ผู้เล่นกดวิ่งได้ในระยะเวลาที่จำกัด ข้อที่ หก Monster มีหลายซีนที่ตัวอสูรกายในเกมโผล่มาให้เห็น แต่ก็จะมีแค่ซีนเดียวที่เราจะต้องสู้ด้วยเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวมอนยังไม่ได้ดูน่ากลัวมากนะ ท่วงท่าการเคลื่อนไหวยังดูแข็งๆไปบ้าง โดยเราจะเลือกสู้หรือว่าจะเลือกกำจัดมันลงก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวผมชอบตอนที่มันโผล่มาแวบๆให้เห็นมากกว่า เพราะว่ามันดูหลอนแล้วก็น่าขนลุกดีครับ เอาละครับ ต่อไปในช่วงครึ่งหลังของวิดีโอจะเป็นข้อมูลคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการเล่นและก็ puzzle นะ เผื่อคุณผู้ชมเล่นติดแล้วก็ไปต่อไม่ได้ก็ลองดูต่อจากนี้นะครับโดยก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในส่วนนั้นผมก็ขออนุญาตแวะขอบคุณผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้ง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ ไอ ที ทั้ง พี ซี โน้ตบุ๊ก Gaming Gear และก็อื่นๆอีกมากมายครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปเลือกซื้อได้ที่สาขาใกล้บ้าน หรือว่าจะเข้าไปสั่งซื้อจาก advice dot co dot th ก็ได้เช่นกัน โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนะครับ คุณผู้ชมสามารถใช้โค้ด ที เอ็ม เอฟ หนึ่งร้อย เพื่อเป็นส่วนลดได้นะ ยังไงก็ฝากเอายังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับและ Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะเป็นสายเล่นเกมที่ใช้มอนิเตอร์บ่อยๆ ตัวแว่นมีเลนส์ที่ช่วยลดแสงสีฟ้า ทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้น ลดอาการสายตาเมื่อยล้าได้ กรอบแว่นยังมีน้ำหนักเบา แข็งแรงทนทาน ตกได้ไม่หัก ทับได้ไม่งอ คุณผู้ชมที่อยากได้ก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลยนะครับ ใช้โค้ด The Moof มีส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วยนะ ทีนี้มาว่ากันในส่วนของ puzzle ต่างๆที่ได้เจอในตัว demo กันบ้างนะครับ ซึ่งผมขออนุญาตยกมาเฉพาะตัวที่มันดูแล้วยากๆนะ เริ่มต้นกันที่ puzzle ในรถไฟครับ เป้าหมายในการผ่านตรงนี้ก็คือเราจะต้องหารหัสเพื่อเปิดทางออก โดยรหัสก็จะเป็นตัวเลขที่แฝงเอาไว้ในแผนที่ทางเดินรถไฟ โดยตัวเลขอันแรกที่เราเห็นก่อนเพื่อนเลยก็คือสามเหลี่ยมเท่ากับเลขหนึ่งครับ จากนั้นก็ให้เราเดินสำรวจรถไฟไปเรื่อยๆ เราก็จะไปยังคันต่างๆที่อยู่ติดกัน ถ้าผมจำไม่ผิดจะมีอยู่ด้วยกันสามคันนะครับโดยแต่ละคันเนี่ยก็จะมีแผนที่เขียนเอาไว้แบบนี้ ซึ่งแผนที่ก็จะมีตัวเลขมีสีแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆแนบเอาไว้ครับ แต่ปัญหาก็คือแผนที่แต่ละจุดมันจะไม่เต็มแผ่นครับ มันจะถูกฉีกออกหรือว่าบางทีก็เลือนหายไป ฉะนั้นเนี่ยผู้เล่นก็จะต้องคอยแกะแผนที่แต่ละจุดนะครับให้เป็นภาพใหญ่ภาพเดียวกัน ทีนี้เมื่อเราเข้าสู่ขบวนรถไฟคันสุดท้ายคุณผู้ชมจะสังเกตบนผนังว่ามันจะมีสัญลักษณ์วงกลมกากบาทสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเอาไว้ให้ ซึ่งสัญลักษณ์เหล่านี้ก็จะเป็นตัวแทนของตัวเลขแต่ละตัวที่เราจะต้องแกะปริศนาให้ออกจากแผนที่นั่นเองจากนั้นเมื่อเราได้ตัวเลขทุกตัวก็กลับไปใส่รหัสให้ครบนะครับ ก็จะเป็นการผ่านด่านแรกไปได้แล้วล่ะครับ Puzzle จุดที่สองจะเป็นลักษณะของรูปปั้นที่มีศีรษะถูกตัดขาดออกไป วิธีการผ่านด่านนี้คือเราจะต้องเอาเหรียญที่อยู่ในห้องนี้นะครับแล้วก็กลับไปที่ตู้น้ำที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของสถานีรถไฟ ตู้กดน้ำก็จะมีลักษณะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เรากด Tab แล้วจากนั้นก็เลือกไปที่ไอเทมเหรียญครับ ก็จะเป็นการหยอดเหรียญเข้าไปในตู้ เราก็จะได้ Sculpture Head มาเป็นของตอบแทน Puzzle อันนี้จริงๆไม่ได้ยากนะครับ แต่ว่ามันเป็นการเหมือนกับเรียนรู้วิธีการเล่นว่าจะต้องกด Tab กดใช้ไอเทมแบบนั้นแบบนี้ ซึ่งตัวเกมไม่ได้สอนผู้เล่น ฉะนั้นผมก็เลยถือโอกาสแนะนำระบบการใช้ของแบบนี้ให้กับผู้ชมไปเลยก็แล้วกันนะครับ Puzzle สุดท้ายจะตั้งต้นจากห้องพักห้องนี้ครับ เราจะเจอโน้ตที่เขียนว่า trust the bloody one หรือก็คือให้เชื่อคนที่โชกเลือด ในความหมายคือ bloody one คือเพื่อนของเรา ถามว่าทำไมต้องมองว่าเป็นเพื่อน เพราะว่าคำใบ้อันนี้เขียนเอาไว้ว่า เพื่อนของคุณกำลังมองไปที่ด้านหลังของนางฟ้า ส่วนผู้ทรยศจะมองไปที่ตัวเอง ผีกลัวโซ่ล่าม แดนเซอร์ขี้อาย ส่วนผู้ที่ภาคภูมิใจอ่านหนังสือไม่ออก ดังนั้นผู้เล่นก็จะต้องปรับหุ่นทั้งหกตัวให้ตรงตามคำใบ้ครับ หุ่นแต่ละตัวก็จะมี character เป็นของตัวเอง ด้านบนซ้ายสุดคือผู้ที่ภาคภูมิใจ ด้านขวาคือผู้ทรยศ หุ่นที่โชกเลือดก็คือเพื่อนเรา Angel คือตัวด้านขวาที่อยู่ตรงกลาง ด้านซ้ายล่างคือแดนเซอร์ ส่วนขวาล่างก็คือ Ghost และเมื่อปรับตามคำใบ้ทั้งหมดภาพสุดท้ายมันก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เอาเลยครับ และนี่ก็คือ puzzle ทั้งหมดที่ผมมองว่ามันจะค่อนข้างใช้ความคิดนิดนึง แล้วก็ต้องใช้การสังเกตนะครับ โดยรวมแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมที่ได้ทดลองเล่นเกมนี้นะครับ ยังไงท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของเรานะครับ เอาล่ะวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ